ธรรมะกับการสอบ ต้องขึงสายพิณพอเหมาะ โสนะ เธอมีความคิดในเรื่องนี้เป็นอย่างไร เมื่อก่อนแต่ครั้งเธอยังเป็นคฤหัสถ์ เธอเชี่ยวชาญในเรื่องเสียงแห่งพิณมิใช่หรือ เป็นเช่นนี้พระเจ้าข้า โสนะ เธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อใดสายพิณของเธอขึงตึงเกินไป เมื่อนั้นพิณของเธอจะมีเสียงไพเราะน่าฟังหรือ จะใช้การได้หรือ ไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า โสนะ เธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อใดสายพิณของเธอขึงหย่อนเกินไป เมื่อนั้นพิณของเธอจะมีเสียงไพเราะน่าฟังหรือ จะใช้การได้หรือ ไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า โสนะ แต่ว่าเมื่อใดสายพิณของเธอไม่ตึงนักหรือไม่หย่อนนัก ขึงได้ระเบียบเสมอเสมอกันแต่พอดี เมื่อนั้นพิณของเธอย่อมมีเสียงไพเราะน่าฟังหรือใช้การได้ดีมิใช่หรือ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า โสนะ ข้อนี้ก็เป็นเช่นนั้นแล กล่าวคือ ความเพียรที่บุคคลปรารภจัดเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะ เหตุผลนั้นแล เธอจงตั้งความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน จงกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด พระเจ้าข้า ข้าพระองค์จักปฏิบัติอย่างนั้น